ครับหมอบัตเตอร์ครับ กัดกระดี่ขี้กากครับ นี่ครับ ของแท้ครับ
กินทุกปลาครับ
กินทุกปลาครับ ตัวนั้นก็ได้หมอบัตเตอร์ไปตัว
กินดีที่กากันนะ
อืม
เดี๋ยวเลย
ครับ หมอบัตเตอร์ก็กินครับ กระดี่ขี้กากครับ ดิกสีเขียวเอาทำงานครับ กระดี่ขี้กากลุดไปอย่า <laughs> ครับกระดี่ขี้กากเอาอีกครับ ไม้ต่อไม้เลยครับ
ขี้กากขี้กาก
นะครับขี้กากครับ เอาเรื่องครับ นี่ครับในวันที่ปลาหาตัวยากก็ยังพอได้ครับกระดี่ขี้กาก
นี่ก็ไหลขี้
ขี้กากครับ
สีเขียวอีกแล้วครับ
สีเขียวครับ ชั่วโมงมันๆครับตอนนี้ เดี๋ยวขี้กากสีส้มลงไปดูบ้างครับ ขี้กากครับ
กากทูครับ
จากโอ้โหโบ้เว้ยนี่กระโบ้ สวิงสวิงบีต้องสวิงแล้ว
ปลาทูครับ
โอ้โหโอ้โหปลาทูครับ ขี้กากครับตักคู่เลยครับ
ลงคอครับ
เอา ได้กันนะทางคัน นี่ครับ ครับปลาทูครับ กระดี่ขี้กากครับ เอาจะเอาออกไงทีนี้ <laughs> เอา โอ้ ปลดเบ็ดก่อนวะเฮ้ย เฮ้ยน้ามันก็ขึ้นป่า ปลดเบ็ดก่อนถึงจะออกได้
อืมรอสองอันเลย
เออ เต็มคำอะ คิม อืมตัวเดียวสองตัวเลยป่ะ กระเด็นไปติดกันไม่ได้ก็
<laughs> สวัสดีขี้กากครับ
ครับกระดี่ขี้กากครับ โอ้ กินคู่วังพัน ของไอ้ในคอคุณด้วย
นี่ครับ
กลืนลงคอครับ อย่าสะบัดนะ
ให้สวอตบัตนะ
อู้ขาด
โอ้ตัวฮัน
เอาเอาเยื่อมากัน ฝากไว้ด้วยนะครับกระดี่ขี้กาก กินครู่
ลงคอครับลงคอแล้วครับ
อยู่ในคอครับ
อยู่ในคอก็เอาครับอีกตัวครับ
ข้าง ตัวตัวนอกแท้ <laughs> มาติดที่หลังครับ <laughs> ดีนะมึง เอาอีกแล้ว